สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องที่เราจะศึกษาต่อไปนี้ก็คือ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับนักเรียนเราไปศึกษากันเลยนะครับ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับเป็นวิชาที่สำคัญวิชาหนึ่งนะครับที่นักเรียนต้องไปเรียนรู้นะครับ ความหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์ก็คือเป็นวิชาที่ว่าด้วยการใช้จ่ายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่านะครับแล้วก็ ผู้ที่สำคัญในการเรียนรู้วิชาเศรษฐศาสตร์ก็คืออดัมสมิธนะครับเป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์ระดับสากลเลยนะครับเป็น เป็นผู้คิดค้นนะครับเรื่องการใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์โลกของทุนนิยมนะครับอันนี้นักเรียนก็ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเศรษฐศาสตร์ก็คือเป็น วิชาที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก็คืออย่างเช่นระดับบุคคลใช่ไหมครับแล้วก็ระดับครัวเรือนนะครับสองก็คือระดับผู้ผลิตในการผลิตสินค้าว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรบริการยังไงนะครับแล้วก็ระดับประเทศครับนักเรียนระดับประเทศก็คือต้องมาเรียนรู้อย่างเช่นปัญหาต่างๆนะครับการว่างงานนะครับความยากจนแล้วก็ ค่าครองชีพสูงอย่างเช่นในปัจจุบันที่เรา พบเห็นกันอยู่บ่อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือ นักเรียนครับภาพที่เราเห็นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่านักเรียนลองคิดพิจารณาดูนะครับอย่างเช่นภาพที่มีเกษตรกรในการ ดำนานะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องเรื่องการผลิตนะครับที่ข้าวที่เราได้บริโภคอยู่ปัจจุบันนะครับก็มาจากเกษตรกรแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆนะครับอย่างเช่นการจะเดินทางไปไหนมาไหนเราก็ต้องมี รถยนต์ใช่ไหมคือรถไฟนะครับแล้วก็ การบริโภคค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับแล้วก็การเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างเช่นตัว เอ ที เอ็ม อย่างนี้นะครับเศรษฐศาสตร์ก็เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับอะไรนักเรียนก็มาดูนะครับอย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องการผลิตใช่ไหมครับอย่างเช่นนักเรียนเราจะบริโภคน้ำส้มสักหนึ่งขวดอย่างนี้นักเรียนก็ต้องไปดูว่าน้ำส้มขวดนี้ ใช้วัตถุดิบมาจากไหนใช่ครับแล้วก็มีการขนส่งแล้วก็มีการบริการยังไงนะครับแล้วมีความเกี่ยวข้องหลายๆอย่างนะครับนักเรียนอย่างเช่นเกี่ยวข้องกับผู้ให้บริการเกี่ยวข้องกับร้านค้าต่างๆเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายอย่างนะครับกว่าที่เราจะได้บริโภค น้ำส้มหนึ่งขวดอย่างนี้นะครับต่อไปก็คือความหมายของเศรษฐศาสตร์นะครับหรือความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับครูย้ำอีกนิดหนึ่งก็คือง่ายๆนะฮะเป็นวิชาที่กล่าวถึงการใช้จ่ายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดแล้วก็ใช้ให้คุ้มค่านะครับคือทรัพยากรมันจำกัดนักเรียนนะแต่ความต้องการของมนุษย์เราไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอย่างเช่นย้ำอีกนิดหนึ่งก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์ก็คือระดับบุคคลและก็ครอบครัวนะครับอย่างเช่น นักเรียนได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละสามสิบบาทอย่างนี้นะครับนักเรียนก็จะจัดสรรค่าขนมยังไงในเงินสามสิบบาทใช่ไหมครับต่อไปก็คืออย่างเช่นระดับผู้ผลิตนะครับระดับผู้ผลิตก็ต้องใช้อะไรใช้แรงงานใช้วัตถุดิบนะครับจะผลิตตั้งราคาเท่าไหร่และจะบริการอย่างไรนะครับก็ต้องมาเรียนรู้อีกนะครับอันนี้นะครับก็เป็น ความสำคัญของวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับที่เราต้อง เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ อันนี้การหามาได้ใช่ไหมก็หามาได้ยากมีอะไรบ้างอย่างเช่นทรัพยากรก็แน่นอนนะครับทรัพยากรก็มีอยู่อย่างจำกัดอย่างเช่นประเทศไทยของเราใช่ไหมครับก็มีอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตรก็ไม่มีวันที่จะงอกเงยขึ้นแล้วนะครับก็มีอยู่อย่างจำกัดแล้วก็เราจะหามาได้ยากใช่ไหมฮะอย่างเช่นที่ดินใช่ไหมครับที่ดินมีการ ที่ดินหรือว่าน้ำบางอย่างบางช่วงฤดูกาลก็หามายากเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็มีการเลือกใช้นะครับการที่เราจะเลือกเลือกยังไงก็คือความปลอดภัยความมีคุณค่าและก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่ว่ามีใครมายัดเยียดให้เราแล้วก็เอาเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องมีการเลือกนะครับการเสียโอกาสครับนักเรียนคำคำนี้มีคุณค่ามากเลยนะครับนักเรียนอย่างการเสียโอกาสคือเสียยังไงก็คือความหมายก็คือมูลค่าสูงสุดของประโยชน์ ที่จะได้จากการเลือกที่ต้องสละไปนะครับอันนี้คือความหมายของค่าเสียโอกาสนะครับนักเรียนหรือพูดง่ายๆอย่างเช่นเรามาโรงเรียนแล้วจะเข้าห้องสมุดไม่ได้ไม่ได้เข้าห้องสมุดเพราะว่าเนื่องจาก ภัยจากโควิดอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราเสียโอกาสใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือในนิดหนึ่งหนึ่งก็คือความหมายของเศรษฐศาสตร์นะครับเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรใช่ไหมครับอย่างเช่นทรัพยากรในประเทศไทยเนี่ยนะครับนะหรือว่าในราชอาณาจักรไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่อันดับที่ห้าสิบของโลกเลยนะครับที่มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับนักเรียนก็คงจะทราบว่าคือประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับอันนี้ก็คือพื้นที่ของประเทศไทยเราในการที่จะใช้ในการทำเพาะปลูกหรือว่าทำการเกษตรต่างๆใช่ไหมครับก็ไม่มีวันที่จะงอกเงยขึ้นมานะครับแต่ประชากรเราก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้เราจะมาจัดสรรทรัพยากรยังไงให้มันเพียงพอให้ความเหลื่อมล้ำในสังคมนะมีน้อยลงนะครับนักเรียนก็คือคนที่ยากจนก็มีโอกาสที่จะยืนในสังคมนะครับลืมตาอาปากได้นะครับนะที่จะใช้ในชีวิตในการประกอบอาชีพต่างๆได้อันนี้มาดูนะครับว่าปัญหาเศรษฐกิจที่ทุกสังคมต้องเผชิญนะครับต้องเผชิญก็คือปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นี่แหละว่าอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเราจะทำอะไรนะครับคือเราจะผลิตอะไรอย่างเงี้ยผลิตอะไรผลิตอ่ามันเป็นปัญหาที่เราตัดสินใจที่จะผลิตยากนะครับนักเรียนนะว่าเราจะทำยังไงนะครับและผลิตอย่างไรนะครับนักเรียนจะผลิตอะไรใช่ไหมครับปัญหาก็จะเกิดขึ้นนะครับจะผลิตยังไงจะทำอะไรนะครับอันนี้ก็จะต้องตัดสินใจนะครับแล้วก็ผลิตเพื่อใครนะครับนักเรียนตัวนี้อย่างเช่นนักเรียนจะทำมาค้าขายสักอย่างหนึ่งสักธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันก็ค้าขายยากใช่ไหมครับว่าเราจะค้าขายกับใคร ต่อไปก็คือ มันเป็นมันเป็นการเลือกใช้ทรัพยากรนักเรียนนะอย่างเช่นบางอย่างเราก็เสียโอกาสไปนะครับเราไม่สามารถที่ จะใช้ทรัพยากรได้ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับใครครับมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนทุกคนเลยถ้าภาษาภาษาพระเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องตั้งแต่การเกิดการแก่การเจ็บการตายเลยนะครับเศรษฐศาสตร์เกิดคุณก็ต้องเสียเงินแก่คุณก็ต้องเสียเงินใช่ไหมครับจะเจ็บคุณก็ต้องไปโรงโรงพยาบาลแม้แต่เสียชีวิตคุณก็ต้องไปที่วัดก็ต้องเสียเงินจองศาลาวัดอีกนะครับอันนี้ก็คือมันมีความเกี่ยวข้องกับเรานะครับอันนี้เศรษฐศาสตร์นะครับถ้าต่างจังหวัดก็คือทำมาค้าขายต่างๆนะครับมันก็เกี่ยวข้องทั้งนั้น ต่อไปครับการจัดสรรทรัพยากรอย่างไรดีนะครับเราจะจัดสรรยังไงเพราะว่าคนที่มีหน้าที่ที่นักเรียนเข้าใจก็คือคนที่มีหน้าที่หลักก็คือรัฐบาลนะครับที่จะมาจัดสรรทรัพยากรโดยเฉพาะทรัพยากรที่ดินนักเรียนก็คือสำนักงานปฏิรูป ที่ดินเพื่อการเกษตรหรือเรียกสั้นๆว่าสปก.ใช่ไหมครับที่มีนายวิษณุโรจน์ทรัพย์สูงสุขเนี่ยที่เป็นเลขาหรือเป็นอธิบดีนะครับและคนที่ดูแลคนที่อยู่เหนือขึ้นอีกก็คือรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรใช่ไหมครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นเลขาของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ทรัพยากรอย่างเช่นที่ดินใช่ไหมใช้เท่าไหร่ที่จำเป็นช่วยกันดูแลพวกนี้นะครับปรับปรุงทรัพยากรนะฮะตอนนี้นะครับมีปัญหาคือการใช้ทรัพยากรดินนะครับเพราะว่าบางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อยบางคนก็มีแล้วก็ ไม่เอามาใช้ประโยชน์คือมากักไว้นะครับประโยชน์ที่จะเกิดจากที่ดินก็ก็ไม่มีนะครับ ต่อไปก็คือนักเรียนมาบูรณาการก็คือเชื่อมโยงนะครับอย่างเช่น เศรษฐศาสตร์ในอาเซียนเราหรือ อี อี ซี นะครับ เอ อี ซี นะครับนักเรียนหรือ ASEAN Economic Community นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเราที่ในกลุ่มสมาชิกอาเซียนก็มีทั้งหมดสิบประเทศบวกอีกหนึ่งนะครับติมอร์ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็มีการทำมาค้าขายนะครับนักเรียนเพื่อจะระบายสินค้าแต่ละประเทศไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับการทำมาค้าขายก็จะดีขึ้นนะครับมีการหมุนเวียนสินค้ามีการนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับแล้วก็สมาคมอาเซียนของเรานะครับอาเซียนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คืออัปต้าใช่ไหมครับไอสินค้าเขตปลอดสินค้า ของเขตปลอดภาษีของอาเซียนเรานะครับในการส่งสินค้าไปบางประเทศก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับเข้าไปได้เลยนะดังนี้นักเรียนก็มาดูในชีวิตประจำวันของนักเรียนว่าสินค้าที่นักเรียนพบเห็นแต่ละครั้งแต่ละทีนะครับว่ามันแพงหรือว่ามันถูกต่างกันอย่างไรเพราะว่าเราอยู่ในโลกทุนนิยมก็มีการค้าขายใช่ไหมครับมีการค้าขายปรับราคาใช่ไหมครับว่าอย่างเช่นเราจะเลือกวิธีที่หนึ่งเลือกราคายังไงเปรียบเทียบราคากับเจ้าอื่นๆว่าห้างอื่นใช่ไหมโลตัสบิ๊กซีอย่างนี้ใช่ไหมครับต่อไปวิธีที่สองก็คือ การเปรียบจากส่วนที่ลดนะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นต่างๆวิธีที่สามก็คือเปรียบเทียบกับที่เราทำเองนะครับแล้วเราจะเลือกที่ไหนดีนะครับเพราะว่าเรามันเป็นโลกของตลาดทุนนิยมนะครับก็มีตลาดเยอะแยะนะครับอย่างเช่น Tesco Lotus Big C Makro นะครับก็มีที่ขายเยอะอย่างนี้ประโยชน์ก็คืออยู่กับประชาชนนะครับจะได้ใช้จ่ายแล้วก็จะได้เลือกซื้อสินค้าที่ถูกแล้วก็ มีคุณภาพนะครับ ทำให้เราได้ใช้จ่ายสะดวกขึ้นตรงนี้นักเรียนครับอุปสงค์กับอุปทานที่เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับในการเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ให้มากนะครับถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็จะสับสนวุ่นวายในชีวิตมากเลยนะครับอุปสงค์ก็คืออะไรครับก็คือผู้ซื้อสินค้าและบริการใช่ไหมครับภาษาอังกฤษเขาบอกว่า demand ใช่ไหมแล้วก็อุปทานก็คือผู้ขายสินค้าและบริการภาษาอังกฤษว่า supply นะครับนักเรียนก็มีระบบกลางอีกครับนักเรียนคือระบบราคาว่าเราจะใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับก็มีเงื่อนไขสำคัญในการซื้อขายสินค้านะครับก็เราก็ไปตกลงนะครับว่าเราจะซื้อขายด้วยเงินสกุลอะไรนะครับในการเป็นสื่อกลางนะครับในการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆนะครับต่อไปก็คืออุปสงค์นะครับนักเรียนอุปสงค์ก็คือง่ายๆก็คือต้องการซื้อใช่ไหมครับอุปสงค์ก็คือปริมาณที่ต้องการ ของผู้บริโภคที่จะซื้อสินค้าใช่ไหมครับก็ มีอะไรมั่งครับอย่างเช่นสินค้าประจำวันของนักเรียนอย่างเช่นพวกนมต่างๆใช่ไหมครับว่าเราจะซื้อยังไง ต่อไปก็คืออุปสงค์นะครับรายได้ของ ของผู้บริโภคใช่ไหมครับอุปสงค์ก็คืออะไรปกติคนเราก็อยากจะซื้อของที่ถูกๆใช่ไหมครับอย่างเช่นรายได้เราก็ต้องดูรายได้ของผู้บริโภคด้วยนะครับแล้วก็รสนิยมของผู้บริโภคแล้วก็ราคาสินค้าที่ราคาสินค้าชนิดอื่นนักเรียนไอ้นี่สำคัญเลยนะครับอุปสงค์มันต้องรายได้ของผู้บริโภคคือผู้ที่จะไปซื้อนะมีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับกับรสนิยมของผู้ที่จะไปซื้อด้วยและราคาด้วยนะครับนักเรียน เพราะว่าเขาจะซื้อสินค้าได้มากน้อยแค่ไหนเขามีเงินเท่าไหร่พูดง่ายๆนะครับต่อไปอุปสงค์ครับอุปสงค์ก็คือราคาของสินค้าและบริการลดลงหรืออะไรครับอยู่ที่ปริมาณการซื้อใช่ไหมครับ ตรงนี้แล้วก็ง่ายๆเลยนักเรียนนะมันมีกฎ อุปสงค์เป็นกฎของธรรมชาติอยู่นักเรียนนะถ้าราคาลงปริมาณซื้อก็สูงขึ้นใช่ไหมครับถ้าราคาสูงปริมาณซื้อก็ลดลงนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากฎของอุปสงค์นะครับนักเรียนอย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยถ้าหน้าทุเรียนมันก็ราคาแพงใช่ไหมครับโอนหน้าทุเรียนมันก็ราคาถูกแต่แบบไม่ใช่หน้าทุเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาเก็บทุเรียนแบบถนอมอาหารหวานมาขายมันก็ทำให้เกิดราคาแพงขึ้นใช่ไหมครับก็มาดูอุปสงค์ครับอุปสงค์ก็คือ เส้นของอุปสงค์จะมีเปรียบเทียบดูนะครับนักเรียนคือเส้นแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคากับปริมาณการซื้อนะครับนักเรียนมันจะอยู่ในทางที่ ตรงกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นอุปทานนะครับนักเรียนอุปทานคืออะไรอุปทานก็คือการเสนอขายสินค้าแล้วก็บริการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในระดับสินค้าระดับใดระดับหนึ่งนะครับอันนี้ผู้ซื้อกับผู้ขายก็ จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ต่อไปก็อุปทานนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับนักเรียนอุปทานก็มีอะไรมั่งกรรมวิธีในการผลิตใช่ไหมครับอุปทานคือการขายใช่ไหมครับแล้วก็ราคาคาดคะเนราคาสินค้านะครับแล้วก็ภาษีหรือการช่วยเหลือตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าการค้าขายนะบางครั้ง ภาษีเขาก็บวกในราคาสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปซื้อบางครั้งเราก็ไม่รู้นะครับนะแต่ก็เขาบวกราคาอยู่ในตัวของสินค้าอย่างเช่นเราไปซื้อน้ำมันไปเติมน้ำมันนะครับราคาเขาก็บวกในหัวจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกฎของอุปทานครับนั่นมันเป็นกฎของธรรมชาติเลยนะครับนักเรียนก็คือว่าเราจะ ใช้จ่ายยังไงอย่างเช่นนักเรียนครับราคาสูงขึ้นการปริมาณเสนอขายก็สูงขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ราคาลดลงการปริมาณเสนอขายก็ลดลงนะครับมันเป็นกฎของธรรมชาติเลยนะครับนักเรียน ต่อไปก็คือ อุปทานนะครับนักเรียนอุปทานก็คืออะไรเส้นของอุปทานนักเรียนสังเกตดูนะครับว่าเป็นเส้นแสดงความสัมพันธ์นะฮะในทางทิศเดียวกันระหว่างเสนอซื้อสินค้าใช่ไหมครับสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตเสนอขายนะครับระดับใดระดับหนึ่ง ต่อไปนะครับความต้องการซื้อความต้องการขายในอาเซียนเรานะครับก็มีความเชื่อมโยงกันนะครับอย่างเช่นในกลุ่มประเทศอาเซียนเราก็มีการค้าขายระบายสินค้าออกไปนะครับแต่ละ ประเทศนะครับก็ทำให้มีการทำมาค้าขายคล่องนะครับราคาสินค้าและว่าสินค้าก็หมุนเวียนอยู่ในกลุ่มประเทศ อาเซียนของเรานะครับดังนั้นก็ การค้าขายในอาเซียนอย่างเช่นใน ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นทางอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเราก็ค้าขายกับประเทศกัมพูชาก็ส่งสินค้าไปให้ ประเทศกัมพูชานะครับกัมพูชาเขาก็ส่งสินค้ามาขายประเทศเราอย่างเช่นพวก ทรัพยากรธรรมชาติพวกป่าไม้ไม้ซุงนะฮะไม้ไม่ได้แปรรูปก็มาแปรรูปที่ประเทศไทยนะครับน้ำมันก๊าซธรรมชาติเราก็ไปส่งขายให้ประเทศเขานะครับ เราก็รับจาก ก๊าซธรรมชาติจากประเทศพม่าก็มาในประเทศไทยเรานะครับอุปกรณ์พวกเครื่องยนต์ต่างๆแล้วก็ไปขายนะครับดังนั้นนักเรียนตั้งแต่ที่ เรียนมาตั้งแต่ ต้นชั่วโมงนะครับครูก็ขอสรุปเลยนะครับเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นคำว่าเศรษฐศาสตร์ง่ายๆนะครับก็คือเป็นวิชาที่ว่าด้วยการใช้จ่ายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดแล้วใช้ให้คุ้มค่านะครับนักเรียนแล้วก็ปัจจัยในการตัดสินใจนะครับมีอะไรมั่งก็มีทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในการที่จะตัดใจตัดสินใจซื้อสินค้าก็มีจุดมุ่งหมายหลายประการนะครับนักเรียนอีกสำคัญหนึ่งก็คืออุปสงค์นะครับอุปสงค์ก็คือความต้องการที่อยากจะได้สินค้านะครับง่ายๆเลยอุปทานก็คือความต้องการที่อยากจะขายสินค้านะครับดังนั้นนะครับในชั่วโมงนี้ก็นักเรียนก็ไปดูทบทวนนะครับเพื่อจะได้ทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้นะครับ ชั่วโมงต่อไปก็ พบกันใหม่นะครับนักเรียนชั่วโมงนี้ก็สวัสดีนะครับ